สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ
นี่แม่
คลิปนี้ครับบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งหมาหน่อย <laughs> คุณ โอ้มันง่วดอก <laughs> แลนโอ้ออกจากคอกแลนแห้งครับมื้อนี้อยู่กับน้องน้องก้อยเนาะ
น้องก้อยค่ะ
อ่าน้องก้อยนะครับน้องก้อยคนงามนะสวัสดีครับสวัสดีครับน้องก้อยคนงามนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาลิมาลิมาลิ
อ่าน้องมะลินะครับมื้อนี้น้องก้อยสิเปิดทั้งหมดสองแม่ กับ
กับโคมหนึ่งค่ะ
ดักหนึ่งคม มากอกนี้ก็นะ <laughs> ดื้อแห้ง
ดื้อมากอกเน็กมันอยู่
มื้อนี้นะครับสิเปิดสองแม่กับหนึ่งโคมนะครับอ่าแม่แรกซื้อน้องมะลิเนาะ
น้องมาลิจ้าท้องสี่เดือน
น้องมะลิ ครับอ่าท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบพี่น้องแข้งขายาวครับ โค่นหางใหญ่ขี่หมาน <laughs> โอ้ยนี่แม่มาดื้อคักทีนี่นี่มากอกมันกันนะเออ มากอกนิดทีนึงแล้วนะครับ แข้งขางามนะครับ หน้าขาดำคลิปหูดำออกโบดเนาะน้องมะลิเพิ่นได้ลูกจักโตล่ะ
เพิ่นได้ลูกที่สองเลยค่ะ ในท้องนี่แต่ว่าเพิ่นได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
สองในท้อง สองในท้องนี่บ่ลูกที่สอง
แมนค่ะ
perfect นะครับพอ perfect
คุณคุณ พอเพอร์เฟก
พอ perfect นะครับผสมไว้เมษาที่ผ่านมาดื้อดื้อได้พี่น้องมวยเนี่ยธรรมดาเลยนะ
มันอยากคืนรถอ่ะล่ะค่ะ
เดี๋ยวบ่าวจูนจะอุ้มขึ้นรถกับม้าเมื่ออยู่ <laughs> อ่าน้องมะลินะครับลำโตยาวพี่น้องผิวละเอียดนะครับโอ้แดดมาใส่ไงพอดีเลยเหลี่ยมยุบยุบนะครับอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวจริงนะครับน้องมะลิได้ท้องอ่าท้องสองเนาะ
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองนะครับ พอเพอร์เฟกเปิดไปเท่าไหร่ครับน้องมะลินี่
อันหกสิบเก้าค่ะพี่
หกหมื่นเก้าพันบาท ราคาห้อง
ค่ะ ราคาห้องต่อรองได้
นมซีเต้า ครับนมซีเต้าเนาะ
ค่ะ
เครื่องดำนะครับพ่วงหางงามยาวนะครับ นมซีเต่างามพี่น้องโอ้ยโค่นหางาม
แล้ว ว่างเดินเด้อค่ะมีน้ำน้ำมีน้ำมีน้ำอยู่นี่
งามพอดีเลยนะครับ ทั้งก็ห้าหมื่น
หกหมื่นเก้าพันค่ะ
หกหมื่นเก้าพันโอ้ยสิลดราคาง่วให้เพิ่น <laughs> หกหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องสำหรับน้องมะลินะครับเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาไปเบิงแม่ใหญ่ๆอันน้องก้อยว่าพี่มาเบิงสร้างให้หนูแน่ว่าซั่น เบิงสร้างเฮาบานนี่เดี๋ยวขี่ดื้อหน่อยเอาไว้ที่หลังนะครับไปเป็นที่เด็ดพี่น้อง นี่บ่าวจูนสิพามาเบิงสร้างขี่รถมาหอดปื้ยสมเพิ่นว่านะครับ นั่น มาหยอกหมู่ดีคักได้แม่นี่
น้องหลิงหลิงค่ะ น้องหลิงหลิง
แม่นี่บ่
หลิงหลิงค่ะ
ซื้อลิงลิง
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องบ่าวจูนเทียบเบิ่งก่อน ร้อยหกสิบบวกลบพี่น้องร้อยหกสิบเตินนะครับ
หลิงหลิง
แข้งขาใหญ่ครับเพิ่นเป็น บราห์มันนะครับแล้วก็ลูกกระทบมาพร้อมเนาะ
แมนค่ะ
คลิปหูดำออกโบนะครับแข้งขาดำพี่น้องโอ้ยเพิ่นได้ลูกจักโตล่ะ
เพื่อนได้ลูกตัวหนึ่งค่ะ ลูกเอสเคเพิ่นเจ้าของเก่าเพิ่นขายไปแล้วแมนตัวแม่ตัวแม่ค่ะ
อ๋อได้ลูกตัวหนึ่งไปแล้ว ตัวนี้ลูกที่สอง
ตัวนี้ลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองในท้องผสม ซี วาย หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสอง
ผสม ซี วาย หนึ่งสองสองไว้นะครับโอ้มันคือหลายใบ
อันใบใบหนึ่งใบคุณหมอสมพู่เพิ่นใบจริงค่ะ
อ๋อ
ใบหนึ่งใบให้เบิ่งซื่อๆค่ะ
ผสมเมื่อวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดที่ผ่านมาพี่น้อง
แมน
กำหนดคลอดกะสงกรานต์ปีหน้านะครับพอดีมีน้องงัวกินใส่สงกรานต์นะครับน้องลิงลิงนะครับลูกสองในท้องพี่น้อง
งานนิ่งๆ
อ่า <laughs> มากวนเขานี่น้อยๆนี่ <laughs> งามนะครับพี่น้องเห็นว่าเอ้าเต๋อเอาโลดลูกเอ้ยขี้ดื้อ
ไป
<laughs> น้องลิงลิงนะครับแข้งขาใหญ่อ่าน้องก้อยไม่ยืนข้างๆได้บ่ให้พี่น้องได้เทียบน้องก้อยสูงเท่าใดก่อน
ได้ค่ะได้ได้ได้ น้องถอยลุงสูงร้อยห้าสิบห้า
สูงร้อยห้าสิบห้าไม่ยืนข้างๆได้บ่เออยืนข้างๆงัวนะครับสูงร้อยห้าสิบห้าพี่น้องงัวสูงเจินเถินนะครับสูงกว่าคนได้พี่น้องนี่เบิ่งมุมกล้องเด้อ <laughs> บางหันคือจังคนสูงกว่างัวเออพอยกกล้องขึ้นมาจังสูงงัวสูงกว่าคน
ค่ะ
<laughs> ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับสีแดงองค์ตรงเลยพี่น้องหนังหนาข้อสร้างงามนะครับข้อสร้างงามอีหลีเลยพี่น้องปกติล่ะเรื่องบักพร้าวใหญ่นะครับท่านใหญ่ท่านใหญ่ปานใดแต่ว่านั่นมีอกมีมีความเป็นไปได้คือมันใหญ่เนาะหน้าเอิกเพิ่นกว้างนะครับเล็บงามคอขาใหญ่พี่น้องแข้งขาดำคลิปหูดำนะครับนาซิมีเลือดลูกกระทบนะครับแม่นี่น้องลิงลิงเปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
เก้าสิบห้าค่ะพี่
เก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาราคาสร้าง <laughs> ราคาสร้าง
ต่อรองได้ค่ะ ราคาสร้างเปิดแพงขายถือค่ะ เปิดแพงขายถือ
<laughs> เออ ครั้งที่แล้วเปิดไว้สี่สาวบ่เหรอ
แมนค่ะ
สี่สาวนะครับไปเบิดแล้ว
สี่สาวไปไปบดแล้วสามสิบนาทีก็หมดเลย
ไปเบิด โอ้ยสุดยอดหมานหมานหมานดีใจนำครับเก้าหมื่น
<laughs> เก้าหมื่นห้าพันค่ะ
ห้าพัน บาทราคาห้องนะครับเนาะน้องลินดินนะครับผสมไว้เมื่อวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดที่ผ่านมานะครับเจ็ดอันนี้เดือนไหนเนี่ยเดือนแปด
ราคาห้องค่ะ เดือนเดือนที่แล้วค่ะ
อ๋อเดือนหนึ่งแล้ว
ห้องก็ได้เดือนหนึ่งกับอีก
อ๋อผสมผ่านไปแล้วเดือนหนึ่งครับซีวายหนึ่งสองสอง
เจ็ดแม่นค่ะผ่านแล้ว
บาจูนเคยอ่านมีแต่ ซี วาย สองหนึ่งหนึ่ง <laughs> บ่ถือจ้าเถื่อครับหนึ่งสองสองถือก็เด้อพี่น้องเก้าหมื่น
เก้าหมื่นห้าพันค่ะ
เก้าหมื่นห้าพัน บาทราคาห้องน้องนิลินบ้านพี่น้องบ่าวจูนสีผ้าเมื่อเบิงหมาหน่อย <laughs> ดื้อดื้อนะครับหมาหน่อยนะครับบ่าวจูนเมืองแล้วแม่นี่เดี๋ยวอาจสิอุ้มขึ้นท้ายรถเมื่อบ้านนํนะครับอ่าเมื่อเบิงแม่เพิ่นก่อนพี่น้องเป็นหยังเพิ่นคือทรงลูกงามแท้นะครับเพิ่นเป็นบราห์มันลูกผสมเนาะเพิ่นเป็นบราห์มันลูกผสมนะครับท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้องแข้งขางามนะครับเท้าถือถือว่าขาเพิ่นตรงเนาะ
แมน ตรงอยู่ค่ะตรงตรงตรง
ขาตรงดีนะครับ ข้อสร้างงามนะพ่วงหางยาวโอ้ยพูดไปอีกแล้ว <laughs> เครื่องดำนะครับท้ายใหญ่ลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นบราห์มันนะครับเนาะเป็นถือว่ามีลูกบราห์มันอยู่นะครับ
โอ้ยบอกไปวันทางรถซะเนาะ
<laughs> เอาไปแล้วทั้งบุญ
มาพี่มาพี่มาพี่ น้องลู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 
ลูลูโอ้ยเป็นตะประกอกเน็กแห้ง
ลูลู
<laughs> แล่นแรงแข้งแรงแข้งพี่น้องเพิ่งฝุ่นอ่าต้อนงัวว่าเป็นต้อนหมาหน่อย <laughs> ดีดว่าเป็นหมา
ลูลูไหมพี่
เพิ่นบ่ค่อยได้ออกจากคอกแม่นบ่
บ่ค่อยได้ออกจากคอกค่ะ
เออออกมาก็เลยดีดเต็มที่นะครับ
ก็เลยฟืนห่าวในจักหน่อย
อ่าเป็นผลงานของพอนี่พี่น้อง ดี บี นะครับ หนึ่งทับสองศูนย์หนึ่ง พออันดามันนะครับเป็นลูกตัวเมีย มีใบมีหลอดนี่เห็นน้องอ่าหลอดเพิ่นสีเขียวๆนี่ครับ งัวผสมไว้สองสิงหาหกสองนะครับคลอดประมาณพฤษภาที่ผ่านมาเนาะพฤษภามิถุนากรกฎางัวประมาณสองเดือน
แมนค่ะ
ประมาณสองเดือนพี่น้องเป็นลูกของพออันดามันอ่าเป็นลูกแรกนี่ครับเป็นเป็นมนเป็นลูกแรก
เป็นลูกที่แรกค่ะ
เป็นเป็นงัวลูกอ่าท้องลูกแรกของแม่นี่แล้วก็เป็นลูกของอันพออันดามันโตแรกที่บ่าวจูนเห็นครับแล้วก็เป็นตัวเมียพร้อมเดี๋ยวบ่าวจูนสิพายางไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
แมนค่ะแมนแมน
บ่เป็นหยังเด้ขี้ดื้อแห้งนะครับ
ขี้ดื้อแห้ง
งัวอายุประมาณสองเดือนพี่น้องถือว่าพออันดามันนี่ทรงลูกงามนะครับ อย่าพาไปมานี่ก่อน <laughs> ข้อสร้างงามพี่น้องข้อสร้างงามนะครับแข้งขาใหญ่ โค่นหางใหญ่ไปใส่อีก <laughs>
รอลุงจูนแน่ลูลู
โอ้ยไปที่ลี่ที่ลี่พี่น้องมื้อนี้ ฮาวโดดอุ้ยว่าแม่นมาวังหันนี่เปิดไปเท่าไดครับโคมนี่
แปดสิบเก้าค่ะ
แปดหมื่นเก้าพัน บาทราคาห้องนะครับเนาะ
แมนค่ะต่อรองได้ต่อรองได้นิดหน่อย
แปดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ยย่างไปเสก็เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยที่ลี่ที่ลี่ไปละพี่น้องเอาไปเบิ่งบาทนี่สิย่างน้ำก้นเหมือนกันนะ <laughs> แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเนื้อหนังหนานะครับพี่น้อง หนังหนาถือว่าเป็นเป็นแม่ที่งามนะครับหลังเปเลดเฟดเบิ่งที่ละกล้ามเนื้อเพิ่นโอ้ย ลูกเอ้ยตัวเป็นงัวเด้อ <laughs> บ่แม่นม้าอย่าสิเลียนคักหลายโอ้ย <laughs> ถือว่างามนะครับหนังหนาย่นตุ๊บเลยพี่น้อง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ
แปดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ราคาห้องนะครับบาทนี้ถ้าพี่น้องสนใจงัวชุดนี้โทรมาหาน้องก้อยเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ห้าหนึ่งสี่
ครับ
ศูนย์สี่แปดสอง
ครับ โอ้ยยกหัวนี้ยกหัวนิดนึงโอ้ย <laughs> ว่ายิ้มใส่กล่องกินดินบ่บานนี่
ยิ้มใส่กล้องเลยลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงจูนเนี่ย
โอ้ยกินดิน นะครับน้องก้อยนะครับพิกัดอยู่นี่บ้านนาดี
บ้านนาดีตำบลปลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ตำบล ครับ ครับอันนี้เป็นขอกของเพิ่นเอง
อันนี้เป็นขอกบ้านน้องก้อยจ้า
ขอกบ้านน้องก้อยที่เปิดผ่านมามีแต่ขอกปู
จ้า เป็นขอกปูกับยาค่ะ
<laughs> เอ่ออันนี้ขอกของเจ้าของเองนะครับเพิ่นมีที่เด็ดอยู่บ่าวจูนอยากเขามาเบิ่งหลายเทื่อแล้วลูกอันดามันเพิ่นว่าท่านนี่เปิดท่านนี่เปิดว่าซั่นสองเดือนแล้วพี่น้องออกอยู่นี่เนาะงัวเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
งัวออกอยู่นี่นะครับในคอกบ่เปิดบ่
ยังบ่ทันเปิดค่ะในขอก
เออเดี๋ยวให้พี่น้อง
ให้พี่ให้ท่องชมเบิ่งก็ได้ค่ะ
โอ้
อันนี้ลูก
ย
ซี วาย ลูกน้อง ซี วาย
นี่บ่ที่บอกอ้าย
ค่ะศูนย์เก้าหกค่ะ
ลูกนั่นลูกซีว่าที่บอกอ้ายว่างามๆนะ
แมนแมนแม
โอ
น
้
ยังบ่เปิดกับค่ะนี่ยังบ่เปิด
ยสุดยอด ยังบ่เปิดติยังบ่เปิดในคลิปพี่น้องแต่ว่าบ่าวจูนสิเว้าอยู่ <laughs> สิเว้ากับน้องอยู่ไปแล้วทั้งบุญบาทนี่ลงให้หน้าไปแล้วพี่น้อง
<laughs>
<laughs> อันนี้ลูกซีว่ายแล้วที่นอนกอดกันอยู่นั่นลูกยังนั่น
ลูกลูกซี่ไว้คือกันค่ะตัวนั้นแต่มันเป็นตัวผู้แต่ว่าข้อเพิ่นอยากอยากติดแม่เพิ่นเพิ่นจะดังจักหน่อย
อ๋อ ครับ ธรรมดาครับมีบ่มีปัญหาอันนี้เขาโหลนธรรมชาติเนาะเป็นบราห์มันเลือดสูงพี่น้อง
ค่ะธรรมดา แม่น อันนี้เฮ็ดเขาค่ะบ่แม่นธรรมชาติดอกเฮ็ดเอาเฮ็ด้เขาเอาค่ะ
แม่น บ่ โอ เฮ็ดเขา
แม่น
เฮ็ดเขาแหลมปล่อยๆเลยพี่น้องถือว่าเฮ็ดเฮ็ดมางามบ่าวจูนนึกว่าโหลนธรรมชาตินะข้อสร้างงามครับบ่ให้เปิดเนาะถ้าได้เปิดในคลิปเดี๋ยว
แม่นค่ะ ยังค่ะยังบ่เปิดยังบ่เปิดค่ะ
เอ่อจังจังเปิดนอกข้างนอกคำเฮาเนาะ
ข้างนอกก็ได้
<laughs> โอเคนะครับอยู่นี่ของอีกสามสามชุดยังท่านได้เปิดนะครับกะคลิปนี้ขอบคุณน้องกอยนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงามๆในมื้อนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
ค่ะอยู่ในสาม
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับให้บ่าวจูนมีเวลานะครับมีแห้งหาเบิ่งงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องเมื่อยได้อเดี๋ยวพี่น้องย่างน้ำก้นงัวบางหัน <laughs> เป็นคลิปที่เมื่อยที่สุดที่บ่าวจูนถ่ายมาเลยครับขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ